แองจี้รับไม่ชินเรียกทาริกสามีขำๆไม่มีเวลาทำการบ้านปั๊มลูกแพลนเปิดร้านโรตีสายไหมไฮโซ หลังจากแต่งงานไปได้สักพักค่ะก็ไม่เคยมีโอกาสได้อัปเดตชีวิตหลังแต่งงานของสาวแองจี้กันเลยล่าสุดเนี่ยเจอตัวสาวแองจี้เนี่ยมาร่วมงานครบรอบหนึ่งปีรัชภูมิคลินิกเจ้าตัวได้ออกมาเปิดเผยให้ฟังค่ะว่าชีวิตหลังแต่งงานเนี่ยมีการปรับจูนกันบ้างค่ะแต่ก็ยังไม่ชินที่จะต้องใช้ชีวิตแบบสามีภรรยากันบอกว่าตอนนี้เนี่ยยังรู้สึกเขินๆอยู่ค่ะที่จะเรียกแฟนว่าสามีค่ะส่วนแผนปั๊มลูกเนี่ยเจ้าตัวแอบกระซิบมาว่าอยากมีลูกค่ะแต่ไม่มีเวลาทำการบ้านเพราะตอนนี้เนี่ยสามีอยู่ที่คูเวตเนี่ยตนเองก็ต้องบินไปหาอยู่บ่อยๆค่ะรู้มาว่าตอนนี้เนี่ยสาวแองจี้เนี่ยกำลังจะเปิดร้านโรตีสายไหมแบรนด์โรตีแพนเน็ตเจ้าตัวออกมาบอกว่ามีแผนที่จะเปิดที่คูเวตค่ะแล้วก็ดูไบในเร็วๆนี้เราไปให้เจ้าตัวเขาพูดถึงรายละเอียดในเรื่องนี้กันเลยค่ะ
ก็ปรับนิดนึงค่ะ เพราะว่าตอนนี้เป็นมันไม่ใช่แองจี้คนเดียวแล้วอะค่ะต้องเป็นเป็นชีวิตคู่แล้วอะค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องต้องนึกถึงสามี แล้วก็ต้องเรียกว่าแฟนตัวเองเรียกว่าสามีก็เลยต้องมันก็ต้องปรับค่ะ
เริ่มชินกับคำนี้แล้วใช่ไหมคะ?
ยังไม่ชินเลย <laughs> คือเราก็ไม่ได้ค่อยได้เจอกันด้วยอะค่ะ แล้วพอพูดถึงเลยเออเนี่ยต้องโทรหาแฟน เอ้ยไม่ใช่สิต้องโทรหาภาสามี คือยังยังแบบยังตกใจนิดนึงค่ะพ่อแม่ยังแบบรับไม่ได้อยู่เลยค่ะโหตายแล้วลูกสาวแต่งงานแล้ว
ค่ะ
ก็อยากมีเลยอะค่ะ แต่กำลังยังไม่ยังไม่มีเวลาไปทำการบ้านเลยค่ะ <laughs> จะให้สามีมานี่ค่ะ <laughs> ที่นู่นมันมันร้อนนะคะ <laughs> ต้องต้องมาคือก็ต้องพักบ้างอะค่ะ แต่รอให้ปิดกล้องก่อนค่ะ จะจะได้ไปเที่ยว
แต่จริงๆคือตัวเราก็พร้อมที่จะมีน้องอยู่แล้ว
อยากพร้อมแล้วค่ะใช่
ตัวเขาก็พร้อมที่จะมีแล้วไหมคะ?
เขาอยากให้มีเลยค่ะ พ่อแม่อยากให้มีแฟนเลยค่ะทำสายไหมอะค่ะ ใช่ใส่
เป็นขนมเหรอคะ?
เป็นขนมสายไหมค่ะ ใช่
ขนมที่เหมือนเขาขายอยุธยา อะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ?
ใช่ เพราะที่บ้านเป็นคุณคุณแม่เป็นคนอยุธยาค่ะ
ค่ะ
ก็เลยอยากทำสายไหมอะค่ะ ใช่แล้วก็
แล้วมันเป็น
โรตี Planet ค่ะกำลังปรับสูตรตัวเองอะค่ะ เพราะว่าหลายหลายเจ้าเนี่ยจะใช้สูตรแบบใช้กลิ่นใช่ไหมคะสงเคราะห์อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ก็เลยอยากจะใช้รสชาติธรรมชาติด้วยอย่างอย่างเช่นแบบใช้แป้งสตรอเบอรี่เนี่ยก็จะเอาแป้งเอ่อจะเอาสตรอเบอรี่สดเนี่ยมาปั่น
อืม ค่ะ
ใบเตยก็ก็มาปั่นเองด้วยใช้ใบเตยจริง ใช้สตรอเบอรี่จริง ใช้วานิลลาจริงเลยค่ะขายออนไลน์ด้วยแต่ว่ากำลังจะเปิดร้านที่นู่นนะคะ ที่คูเวตค่ะ ใช่ที่คูเวตกับดูไบค่ะ ตอนนี้มีมีแผนมี plan ที่จะวางแถวเอ็มโพเรียมอโศกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แหมงานนี้ดูเหมือนว่าระยะทางเนี่ยจะเป็นอุปสรรคในการปั๊มลูกของสาวแองจี้ซะแล้วล่ะค่ะยังไงเนี่ยก็รุ้นให้มีเบบีไวๆนะจ๊ะสาวแองจี้